ปี สองพันสิบสอง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sleeping P วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Unpacking กันอีกแล้ว วันนี้เราก็ กลับมาที่บ้านของเรา แล้วเราก็ <laughs> ได้เลิกลากับแฟนเก่าของเราไปเรียบร้อยแล้ว เราเลยย้ายกลับมาที่บ้าน <laughs> น่าเศร้าจริงๆ ไม่เป็นไร เราก็กลับมาอยู่บ้านที่สบายใจของเราแล้ว มา มาเริ่มกันที่ ห้องนี้เลย ห้องนอนของเรา มี ของเล่นอันเล็ก เมื่อเด็กๆเราได้เล่น วางไว้ มีหุ่น figure ของเรา มี iPod ที่เราฟัง หนังสือ หนังสือของเรา เก็บเอาไว้ เดี๋ยวนะเรียงหนังสือของเราให้เรียบร้อย รูปภาพ ที่เราอยู่กับเพื่อนๆ รูปแฟนของเรา <laughs> เรา จะเก็บไว้เป็นความทรงจำ <laughs> หนังสมุด สมุดที่เราเขียนเอาไว้ ต่อไปมีเจ้าด้วง เจ้าด้วงของเรา อันนี้เอาไว้ใต้เตียง เราได้เวลาเราออกกำลังกายเราจะได้เอาออกมาง่ายๆ โอเค หนังสือ ที่เราเอากลับมาด้วย นิยาย นิยายที่เราอ่าน เล่มที่สอง และก็เล่มที่สามของเรา หนังสือที่เราได้อ่าน ในยามว่าง ต่อไป เกม Nintendo เก็บไว้ในนี้นะกัน อ่า ที่ วาดงาน โน้ตบุ๊ก ที่เราไว้ทำงาน มีปากกาไฮไลท์ สำหรับวาดออกแบบ ดีไซเนอร์ของเรา ไปกล่องนี้กล่องใหญ่ อ่า ที่เล่นโยคะ เสื่อโยคะของเรา เก็บไว้ใต้เตียงมีน้องหมูน้องหมูของเรายังชอบอยู่จนถึงตอนนี้ อ่า ความภาคภูมิใจของเรา เรียนจบ กระเป๋า ข้อมูลแฟ้มของเรา อูคูเลเล่ที่เราชอบเล่น เดี๋ยวนะ อืม ก็ย้ายตรงนี้ นี่เจ้าหมา เจ้าหมาของเรา นะมีธรรมก๊อตของเล่นอันเล็กๆมี กรอบรูป มีอัน ไข่อันน้อย ลูกจิ๊บ ลูกจิ๊บเราไว้ตรงนี้ นี่ลูกจิ๊บ ลูกจิ๊บ มีเสื้อของเรา หนังสือ มีลูกจิ๊บอีกตัวหนึ่ง อ่าหนังสือเกี่ยวกับ การเล่น อูคูเลเล่ มาแล้วได้แล้ว อ่าสมุดโน้ตที่เราไว้ดีไซน์ยังลบ อ่าไว้ใกล้ๆกัน ที่เขียนวาดออกแบบ โน้ตที่เราจดเอาไว้กระดาษที่ลูกเราวาดอุ้ยน่ารักจัง เกม เกมที่เรา เล่น เมื่อก่อน เกมนี้ Nintendo ที่เราเล่น แล้วก็หนังสือของเรา เดี๋ยวนะ อันนี้ วางไว้ตรงนี้ ไว้ในที่เดียวกันโอเค ห้องนี้เรียบร้อย ต่อไปก็อ่าห้องน้ำอ่ามีสองห้อง เราย้ายมากับ มีแปรงหวีผม ในเกมมีอะไร มียา มียาสีฟัน มีครีม มีโลออน มีแก้วน้ำ แปรงสีฟัน ยาสีฟันของเรา มีน้ำหอม มีเครื่องสำอางของเรา มีที่รีดผม กรรไกรตัดเล็บ มีแหนบด้วย แหนบเราออกมา ใช้ แล้วก็เก็บ ไว้ให้เป็นที่ มีที่ ปวดหลัง <laughs> เอาไว้ เอาเทียนไว้ด้วยกัน แล้วก็ยา ปวดหลัง อันนี้เป็นยา ไว้ด้วยกัน กระเป๋ายา อันนี้ก็ผ้าอนามัย ผ้าอนามัย ผ้าอนามัยไว้นี้ แล้วก็ ครีม อันนี้ ไว้ตรงนี้ นี่ก็ที่อาบน้ำ แชมพู เดี๋ยวนี้ก็ ไว้ที่นี่ แล้วก็มียา เก็บไว้ในนี้ นี่ก็ยาเหมือนกัน อ่า เก็บอันนี้เต็มละ เก็บไว้ โอเค วันนี้เราก็กลับมาบ้านจัดบ้าน ที่ในตอนเด็กเรามาอยู่ เพื่อมาฟื้นฟูจิตใจของเรา นะทุกคน ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Sleeping P ด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย